วันนี้อยากชวนให้คุณพ่อคุณแม่มา คิดดูนะคะว่าคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตลูกเรานะคะจริงๆแล้วคือคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่ดูแลเด็กเป็นหลักนะคะอย่าลืมนะคะคุณพ่อคุณแม่เป็นคุณครูคนแรกและคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของลูกเรานะคะนอกจากอยู่กับลูกดูแลลูกนะคะที่เราคิดว่าดูแลความปลอดภัยไม่ให้เขาเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกส่วนหนึ่งคือเราจะต้องสร้างสัมพันธ์กับลูกเรานะคะเด็กจะโตขึ้นมาได้นะคะจะต้องมีผู้ปกครองที่หนึ่งอยู่ตรงนั้นนะคะคือเรียกว่าพ่อแม่หรือผู้ปกครองที่มีอยู่จริง อยู่ตรงนั้นแต่อยู่ตรงนั้นไม่พอนะคะ ต้องเป็นคนที่ดูแลเด็กนะคะ ตอบโต้ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆที่เขา รู้สึกนะคะซึ่งบางครั้งความรู้สึกยินดีดีใจคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะชมหรือหัวเราะไปกับเขาในขณะเดียวกันเวลาลูกเราเนี่ยมีความเครียดหรือว่าเศร้าร้องไห้ไม่พอใจโมโหนะคะการที่คุณพ่อคุณแม่สามารถ ที่จะสะท้อนอารมณ์เด็กๆนะคะแล้วก็อยู่ตรงนั้นกับเขานะคะรู้ว่าตอนนี้เขาหงุดหงิดนะสมมติว่าเด็กอยากเล่นกรรไกรแล้วคุณแม่ไม่ได้ให้เขาเล่นกรรไกรนะคะเอากรรไกรขึ้นแล้วเอาของเล่นอื่นให้แล้วคุณแม่สามารถจะปลอบเขาได้นะคะแล้วก็อยู่กับเขาบอกแม่รู้ว่าหนูอยากเล่นกรรไกรเนาะแต่เดี๋ยวถ้าเกิดมันโดนนิ้วหนูแล้วมันบาดขึ้นมาหนูจะเจ็บตัวมากนะคะแม่ก็เลยต้องเก็บขึ้นไปการที่เราทำสิ่งเหล่านี้คุยกับเขาสะท้อนอารมณ์เขาทำให้เขารู้ว่ามีคนที่สนใจรับรู้และอยู่กับเขานะคะในขณะเดียวกันเวลาเขาเล่นนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่สังเกตก็เขาจะเล่นคนเดียวได้สักพักหนึ่งแล้วก็จะกลับมานะคะบางทีก็ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปเล่นชวนคุณพ่อคุณแม่ไปดูสิ่งที่เขาสร้างเลโก้ที่เขาต่อหรือบล็อกไม้ที่เขาต่อนะคะซึ่งตรงนี้เป็น เรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่คุณพ่อคุณแม่จะสร้าง ความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ ช่วยให้ลูกๆนะคะรู้จักการจัดการอารมณ์รู้จักต่อยอดสิ่งที่เขากำลังเล่นอยู่เนี่ยแม่เห็นละหนูต่อปราสาทใหญ่มากเลย ใหญ่มหึมาเลยก็จะเป็นการที่ต่อยอดคำศัพท์ของเขานะคะในขณะเดียวกันเวลาที่เขาทุกข์ใจแล้วคุณพ่อคุณแม่พูดถึงอารมณ์นั้นๆและก็คุยกับเขาว่าเขาจะจัดการอารมณ์นั้นได้อย่างไรเช่นอ๋อตอนนี้หนูเศร้าเนาะเราไปทำอย่างอื่นที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขขึ้นออกไปให้อาหารปลาดีไหมนะคะหรือว่าบางทีที่เขาโกรธให้เขาไปพักนะคะแล้วก็นับ1 ถึง 10และความโกรธก็ดีขึ้นก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ช่วย อยู่ตรงนั้นแล้วก็เหมือนสนับสนุนและ support ลูกๆของเรานะคะสิ่งเหล่านี้การที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่มีอยู่จริงและช่วย support นะคะสนับสนุนแล้วก็ เรียกว่าเลี้ยงดูฟูมฟักเขานะคะก็จะทำให้ลูกๆเนี่ยรู้สึกปลอดภัยนะคะรู้สึกว่าการแสดงอารมณ์นะคะเป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิดแต่เขาก็จะเรียนรู้ต่อยอดไปว่าพอรู้สึกในความรู้สึกแต่ละอย่างเนาะ คุณพ่อคุณแม่เข้าใจเขานะคะและเขาจะจัดการกับอารมณ์นั้นได้อย่างไรนะคะก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญนะคะแล้วก็กลับมาดูว่ามีการช่วยเหลือรอบข้างเราเสมอนะคะหรือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวเนาะแต่ว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่เริ่มหาว่า จุดเด่นและก็จุดแข็งของครอบครัวเราคืออะไรนะคะและสิ่งเหล่านี้ จะช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะเวลาเราเลี้ยงดูลูกต่อไป วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วมาพบกันใหม่นะคะในช่วงพบหมอพัฒนาการแอดเพจตลาดนัดครอบครัวค่ะสวัสดีค่ะ